สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สมุนไพรใกล้โต รู้ไว้บ่หนักบ่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าเป็นแล้วจั่งแล่นหา อันนั้นบ่แม่นนะพี่น้อง เฮารู้ไว้นี่มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ มื้อนี้มาเว้าเรื่องขิงนะพี่น้องว่ามันมีอิหยังแน่ มันดีจั่งใดแน่ ในโตขิงนี่นะพี่น้องนะ ถ้ากินเป็นประจำนี่มีผลจั่งใดกับร่างกายของเฮา อีสานบ่เจ้าบอก ขิงนี่ขอให้พี่น้องกินเป็นประจำ บ่ว่าสิกินด้วยวิธีใด บ่ว่าสิปั่น หรือว่าชงเป็นชา เป็นผง เป็นกินสด กินได้ทุกวิธีทางที่พี่น้องมักกิน ที่พี่น้องเฮ็ดกินนะพี่น้องนะ นี่นะ เดี๋ยวมื้อนี้อีสานบ่เจ้าสิบอกเลยว่า ถ้ากินต่อเนื่อง กินเป็นประจำ มันมีผลดีจั่งใดกับร่างกายนะครับ มันมีดีในโต มันขึ้นชื่อในเรื่องสมุนไพรนะพี่น้อง ขิงนี่มันสุดยอดอีหลี ฟังเด้อ ลดการปวดกล้ามเนื้อ แบบคลายกล้ามเนื้อนะพี่น้อง แล้วก็ลดการปวดประจำเดือนนะครับ ซ่อยลดคอเลสเตอรอล กินทุกมื้อก็สิไปไอ้นั่นเลสเตอรอลนะพี่น้อง แล้วก็เพื่อป้องกันบ่ให้เป็นโรคหัวใจได้นะครับ นี่ด้วยขิงเฮาธรรมดาธรรมดา ซ่อยให้ย่อยอาหารง่ายแบบเฮ็ดให้ท้องบ่ค่อยผูกนะพี่น้อง ที่สำคัญนะ สำคัญเลยนะพี่น้อง ตัวนี้ดีที่สุดเลย เพราะว่าไอ้บำรุงข้อต่อกระดูก ไอ้เยื่อบุระหว่างกระดูกนะพี่น้อง เป็นเยื่อระหว่างข้อต่อของกระดูกนะพี่น้อง เฮ็ดนี่ป้องกันบ่ให้มันเสื่อมสภาพเร็ว บ่ให้มันผุเร็วนะครับ ข้อต่อระหว่างกระดูกนะครับ อันนี้สุดยอดอีหลีขิง เนี่ยของดี บำรุงสมองได้ดีเยี่ยม เพื่อบ่ให้สมองมันเป็นคนความจำเสื่อมนะพี่น้องนะ หรือว่าอัลไซเมอร์นะครับ อันนี้บำรุงได้นะครับ ป้องกันได้ด้วยขิง รวมถึงว่าผู้ใดบ่อยากเป็นโรคหัวใจนะพี่น้องนะ โรคหัวใจเอานี่ไปกินไว้ป้องกันไว้บำรุงได้นะครับ ด้วยเกี่ยวกับหัวใจนะ อันนี้ขิงนี่สิบำบัดได้ดีที่สุดเลยนะครับ เกี่ยวกับหัวใจนะครับ ที่ว่ามานี่เฮากินขิงเท่านั้น ป้องกันได้บำบัดได้นะพี่น้องนะ ที่ว่ามานะครับ บ่ว่าพี่น้องสิกินด้วยวิธีใดก็ซ่าง อาจสิปั่นเป็นน้ำ หรือว่าหั่นเป็นชิ้น หรือว่าสิหั่นเป็นชงชา เป็นผงมาชงชากิน ก็แล้วแต่เบิดทุกวิธีนะครับ ด้วยเอาขิงเท่านั้นนะครับ ง่ายบ่ล่ะ ดีบ่ล่ะ สมุนไพร ถ้าเฮารู้แล้ว เฮาก็ไปหามากิน มันหาบ่ยากดอก นำตะลงตลาด มีเยอะแยะนะพี่น้อง บางคนก็ปลูกอยู่บ้านเป็นสวนก็มีนะครับ หลายคนเลยแหละ ดีกว่าที่ปล่อยให้มันเป็นแล้วจั่งแล่นหา จั่งแล่นแก้นะพี่น้อง อันนี้เฮารู้ว่า รู้ไว้แล้วเฮาก็กินไปธรรมดาเฮานี่แหละพี่น้องนะ บ่นั่นเลยนะ ค่อยก็แค่กินเท่านั้น <laughs> ให้กินเป็นประจำเด้อ อันนี้เป็นความรู้ผ่านการวิจงวิจัยมาเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ อันนี้ความรู้นะครับ ขิงเป็นสมุนไพรที่หาง่าย ที่มากด้วยประโยชน์ มากด้วยสรรพคุณ อันนี้บ่จำเป็นต้องกินทุกมื้อ แต่ขอให้กินเป็นประจำ ร่างกายของเฮากะดีแล้ว สวัสดีครับ